อบจ.ตรังเรียงร้อยถ้อยภาษา พจนาเอื้อนเอ่ยถึงแม่หลวง แม่ทรงผูกดวงใจไทยทุกดวง ด้วยพระทัยที่ห่วงปวงประชา เก้าสิบพระพรรษามาบรรจบ ขอน้อมนบทรงเจริญพระชันษา อบจ.ตรังก้มกราบแทบบาทา เปล่งวาจาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ รวมทั้งเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง